เน็ตไอคนไหนยังไม่เคยมาต้องลองมาถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะมึงไอ้นี่ให้ทันนะ
มันไม่เห็นไม่คือไม่เห็นไปเลย
ก็ถ่ายให้มันได้สิ ขาอลิสยาวเหมือนกันเนาะสกัดดาวรุ่งซะหน่อย
น่ารักมาก
ของน่ารักเยอะมากจริงรวมฮิตร้านเก๋
กาแฟกินมีชากินของหวานมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างเลยอะ
มาที่เดียวคือจบเลย ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้นะคะหอซิสนะคะพามาที่ที่แบบว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะ
ถ่ายแล้วหนึ่ง
มาถึงก่อนแล้วถ่ายเลยอันนี้ที่ไหนคะเนี่ยเขาใหญ่หรือเปล่าคะเนี่ยเก๋มากที่นี่คือ Blue Wild Space นะคะ ถ้าเน็ตไอคนไหนยังไม่เคยมาต้องลองมาเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ที่ใหม่นะคะพวกเธอแค่ไม่รู้ค่ะ
เป็นที่ที่อยู่มานานแล้วแต่ layout ข้างในอ่ะเปลี่ยนใหม่นิดหน่อย
หันไปมองหน้ายาย Paloy แต่งหน้าไม่เกรงใจฉันเลยไปเราไปเริ่มถ่ายรูป อ่ะถ่ายให้หน่อย
นี่สมมติว่าเราอ่ะอยากจะมาถ่ายที่นี่ใช่ป่ะเราก็เข้าไปเลยที่ Blue Wild Space นี่ search เลยกดเข้าไปตรง location และไงก๊อปเล็บไปเลยเอาเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิขายยาวไม่หวีดูไอ้อภิษ
เราก๊อปคุณไอซ์เลยค่ะขายาวมาก
นี่ไงสูง800กูบอกเลย
800
สูง800ไม่ใช่ 180 นะเดินเข้าไปยืดขาออกมาสิ
800 มิลเหรอ อ๋อสูงอะค่ะหัวจะติดแล้วค่ะ
กำลังออกกำลังออกกำลังเข้า
ไอ้ก็
ไม่ได้อันนี้ไม่ work สวน
ทำสวน
ไปลองเป็นรถต้นไม้อะไรไป
อ่ะมึงไอ้นี่ให้ทันนะ
มันไม่เห็นไม่คือไม่เห็นไปเลย
ก็ถ่ายให้มันได้สิ
ก็จริง
ก็ถ่ายให้มันได้สิ
ก็จริง ก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้แต่มึงก็ขายให้ได้ไง ได้แล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องบอกว่าได้
ฉันถ่ายเธอระวังเปียก
ได้รูปแล้วแม่ เหลือหรือไงอุ้ยเปียกไง
ก็บอกแล้วไงว่าเปียก
โอ๊ย
ยังไม่ทันเข้าไปข้างในเลยได้รูปประมาณ4ช็อตแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันของน่ารักมาก เป็นของที่แบบว่าเขารวบรวมมาให้แล้วแบบน่ารักเก๋ๆ
ฉันมาร้านนี้ฉันก็คือคิดว่าจะไม่ซื้ออะไรก็กลับไปก็มีอะไรทุกที
คือ เวลามาร้านเนี้ยเหมือนเล่นเกมหาของทุกอย่างเขาก็จะกองกองกองไว้
เดี๋ยวเราให้หาคนละ2 ชิ้นให้คนทางบ้านดีกว่า
อ่ะได้สิ
ได้สิฉันมีทั้งหมดเนี้ยที่บ้าน <laughs> ถ้าหลายคนคิดว่าเอ้ยแบบราคาสูงหรือเปล่านี่ค่ะ100 บาทค่ะราคาดี
น่ารักมากชอบอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะช้อนส้อมต่างๆ
นี่นะเป็นเซรามิกนะไม้อยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็มีมีดให้ด้วยนะเป็นพันแน่เลยแบบ800 900 290 บาทค่ะของน่ารักเยอะมากจริง
อุ๊ยอันนี้ดีว่ะเอาล่ะฉันจะได้แก้วกลับบ้าน
คนทางบ้านจะได้หรือเราจะได้
เราได้
อ๋อลืมไปว่าต้องเลือกของให้คนทางบ้าน
เฮ้ยเราหมา
อยากได้ราวอ่ะเสื้อผ้าน้องจีโอโทโร่
เป็นภาระต้องซื้อไม้แขวนอีก <laughs> ร้านนี้เป็นร้านชาเธอน่ารักมากเข้ามาดูแล้วแค่ร้านชาก็คือถ่ายรูปได้อีกประมาณ3ช็อตน่ารักมากนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นที่นี่คือเป็นแบบรวมฮิตร้านเก๋ทุกห้องเล็กๆอ่ะก็จะเป็นร้านที่แบบน่ารักน่ารักหมดเลยเข้ามาดูร้านนี้คือขายโตเกียวค่ะ
นี่น่ารักว่ะ เอาอย่างละอันไหม
สั่งทุกอย่างที่อยู่ในเมนู
ไม่เราจะได้เห็นด้วยแล้วก็ที่บ้านเขาจะได้เห็นกันด้วย
ใช่ ใช่มุมนี้มุมขายเขา อ่ะ
ไม่มีใครถ่ายไทยเอง
ไม่มีใครถ่ายลืมวางบนเคาน์เตอร์เลยวางบนเคาน์เตอร์โทรศัพท์มันดีอะขาอลิสยาวเหมือนกันเนาะสกัดดาวรุ่งซะหน่อย คุณจำได้หรือไม่ที่เราไปเดอะสแตนดาร์ดที่หัวหินกันแล้วเราเจอเจ้าของร้านนั้นเขาว่าเปิดสาขาที่นี่ค่ะเรโบคาเฟ่ขายก๋วยเตี๋ยวใครคือไปไม่ถึงหัวหินก็คือมาที่นี่ได้
คือนางโทรมาสั่งบอกว่าร้านอ่ะยังไม่ได้มีอะไรนะอย่าไปถ่ายอะไรเยอะแยะตอนนี้ส่วนใหญ่ในกรุงเทพจะเป็นส่ง
หอมมาก
Delivery นางก็จะมีเมนูเหมือนที่หัวหินเลย
เดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวถ่ายเสร็จกินเลย
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
เรามาดู space เขาต่อดีกว่ามันมีอะไรซ้ำ
มีร้านรองเท้าด้วยนี่นอกจากจะทำของข้างล่างน่ารักแล้วข้างบนก็ยังทำ
มีร้าน ใช่
รองเท้ารองเท้าอีก
ซื้อออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะร้านข้างล่างของเขิงเขาก็มี IG มีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูของได้ พลอยมันเป็นแบบว่าถ้าเห็นรองเท้าก็คือ
ตาเป็นเงี้ย
เสียชีวิตแล้วหนึ่งรองเท้าอะไรก็ได้คือเสียชีวิตแล้วหนึ่ง
ชอบมากชอบ
อุ๊ยใส่แล้วน่ารักอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้ก็น่ารักใส่ออกมาแล้วน่ารักมากเลยอะดูดิ
ถ้าใส่กับถุงเท้าอีกสีหนึ่งว้าวเป็นบูสหนังนิ่มมากด้วยใส่แล้วรู้เลยว่าสบาย
วันไหนใครว่างๆอ่ะให้มา hang out ที่ Blue Wild Space ซึ่งรวมไปด้วยทั้งร้านของกินทั้งร้านช้อปปิ้งมี
กาแฟกินมีชากินมีเครปกินของหวานมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างเลยอ่ะ
ยังจะได้แบบว่าการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้อีกเพราะอยู่ได้ทั้งวันมาที่เดียวคือจบเลยแล้วขอโทษค่ะเธอคิดว่าไกลสุขุมวิท36ค่ะ
ลงไปหาของมาให้แล้วกัน
ฉันได้ผม
ฉันจะลงไปหาของให้พวกเธอพลอยได้แล้วพรมเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกหาอะไรได้ คราวที่แล้วพี่กุสมาเนี่ยพี่กุสซื้อกระถางไปเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีกระถางแล้วอะของในร้านนี้หามายังไงอะออย
คือจริงๆของในร้านมันจะมีแบบหลากหลายมาก ของมือหนึ่งแล้วของวินเทจคือเราอยากได้แบบแชร์สไตล์ของที่ตัวเองชอบ กระถางไม่มีแล้วเพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงโควิดลูกค้าก็คือปลูกต้นไม้กัน แต่ว่าตอนนี้คือมันเปลี่ยนของในร้านจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์
ถ้าเธอเข้าไปดูใน Instagram แล้วเธอเห็นปุ๊บอะเธอเอาเลยเพราะว่าของบางอย่างมันมีแค่ชิ้นเดียว2ชิ้น3ชิ้นหรือมาแค่ล็อตเดียวเขาหาได้แค่นั้นแต่ต้นไม้ข้างนอกขายหรือเปล่า
บางต้นค่ะ บางต้นก็หวงบางต้นก็ขาย
มางอเขาเหมือนประมาณว่าขายที่อะ
เอาเซตฟ้าหรือเหลืองดีอะ
อ่ะทำไมเราถึงเลือกอะไรอย่างนี้ให้วะ
เราเองเนี่ยแหละชอบ
หน้าคุณดูน้องคุณแบบ
พอมันเลือกอะอีกคนนึงที่จะได้อะมันก็ควรจะได้ในราคาที่ใกล้เคียงกันไงก็เลยยืนงงอยู่ว่ามึงเอาไง เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ชามาแล้วชาเขียวลีชที
แล้วก็ได้น้องโตเกียวด้วย
ขณะที่น้องพลอยกินโตเกียวอยู่นั้นเราจะมาให้ดูกันค่ะว่าเราเลือกของให้น้องๆทางบ้านของพี่คริสคือที่วางแก้วหรือวางเทียนหรือวางอะไรอย่างงี้ก็ได้น่ารักมาก2อันนะช้อนส้อม2คู่มันน่ารักลายมันน่ารักมันเข้ากันเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยไปตอบคำถามใน
อุ๊ย อ๋อมีลายด้วยเหรอ
LINE Official นะคำถามของคริสง่ายมากวันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วที่ที่นี่มีร้านอะไรบ้าง
ของพลอย present ให้หน่อยพี่คริสเพราะว่าตอนนี้ลำบากกับการยุ่ง
ยุ่งมากกำลังกินโตเกียวอยู่อันแรกของน้องพลอยคืออันนี้เป็นถ้วย
เป็นถ้วยแบบว่างานแคมป์หน่อยก็ได้คือออกไปแบบว่าออกไปข้างนอกเราก็ใช้อันนี้ได้มีน้องพรมด้วยค่ะน้องพรมเช็ดเท้าเป็นลายแบบโอโตโร่ปลอมแมว
น่ารัก โอโตโร่ปลอม
โอโตโร่ปลอม
คำถามคืออะไรน้องพลอย
ที่เนี่ยอยู่ที่ไหน location เขาอยู่ที่ไหนต้องบอกด้วยว่าเบอร์อะไรถนนอะไร
ฉันบอกไปแล้วค่ะว่าที่นี่อยู่ที่ไหนมาง่ายมาก สิ่งนี้ทอดคืออะไรน้องพลอย
เห็ดทอดค่ะเป็นสิ่งที่ชอบมากของร้านนี้
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของพี่คริส เกาเหลาหรือเกาเหลาวะ
มันติดอยู่นะเรียกเราหนึ่งใช่ ใช่สรุปใช่แค่คนไม่ถึง แม่งเอ้ยคือแม่งโคตรพี่คริสเลยอ่ะเวียนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเสียหน้าไปแล้วแต่ก็ต้องเชิดเพราะว่าเราเป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้วไปก่อนแต่มันต้องกลับมาให้ได้
นี่
คือแบบ
เล่นละครดาราท่านหนึ่งนะ
เล่นเรื่องอะไรนะฝากหน่อย
Devil Sister ค่ะแอบรักให้ในมีรัก
เล่นเป็นสัตวแพทย์
ชอบมากเป็นยังไม่รับเด้อ
เล่นกับงูเล่นกับอีกัวน่า
เอามาจับตัวมาอย่างเลยอะธรรมดากลัวมาก
ดาราท่านหนึ่ง